ไล่ยุงไล่แมลงได้ หอมเย็นชื่นใจ แค่เรามี3สิ่งนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ มี1กรรไกร ผ้าอนามัยแบบบางขนาดเล็กค่ะ สเปรย์หอมไล่ยุง กลิ่นตะไคร้หอมค่ะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะเพื่อนๆแกะแถบพลาสติกของผ้าอนามัยออกมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดเป็น3ชิ้น และอีกแบบหนึ่งเราจะตัด2ชิ้นใส่สเปรย์น้ำลงไปค่ะ หยดสัก 3-4 หยด กลิ่นหอมตะไคร้มากเลยค่ะแผ่นนี้เราจะตัดเป็น2ชิ้นนะคะ ที่เราใช้ไปก็แค่นิดเดียวนะคะ จะเหลือประมาณนี้ค่ะของขวด เพื่อนๆสามารถเอาไปติดตามที่ต่างๆได้นะคะ อย่างเช่น ในตู้รองเท้าที่มีกลิ่นอับ แล้วก็เหม็น สามารถลดกลิ่นอับ ลดแมลง ไล่แมลง ลดความชื้นได้ค่ะ ติดเลยค่ะ หรือ จะไปติดในตู้เก็บของ ก็สามารถไล่แมลงได้นะคะ จิ้งจกได้กลิ่น ยังหนีเลยค่ะ หรือจะติดใกล้ๆกับถังขยะแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จิ้งจกชอบมา เราก็เลยทดลองติดดูปรากฏว่าจิ้งจกไม่มาแถวนี้เลยค่ะ หรือในตู้เสื้อผ้าของคุณผู้หญิง ตู้เก็บกระเป๋า หรือจะเราจะไปติดตรงพัดลมนะคะ ตรงส่วนของด้านหลังพัดลม ไล่ยุงไล่แมลง หอมเย็นชื่นใจค่ะ พัดลมเราจะหอมมากๆเลยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ